ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ หากใครสนใจสร้างรายได้ออนไลน์ด้วยการเทรด binary option ผมก็มีแพลตฟอร์มโอนเทรดมาแนะนำครับ เพียงแค่คลิกที่ลิงก์ด้านล่างใส่อีเมล password กดยอมรับข้อตกลงแล้วลงทะเบียน แล้วทำการเติมเงินขั้นต่ำที่ 20 เหรียญเท่านั้นครับ แล้วทำการวิเคราะห์ครับ ถ้าหากเราวิเคราะห์คาดการณ์ถูก แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้ทุกที่ทุกเวลา อย่าลืมครับคลิกที่ลิงก์ด้านล่างครับ ไปชมคลิปกัน
ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับก็อยู่ผม BLACK อีเกิ้งเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเว็บ บิทคับ นะครับเราไม่ได้มาเล่นเกมแต่ผมจะมาเทรดเหรียญดิจิตอลครับทุกคน โอเคเว็บ บิทคับ เว็บของคนไทยเนาะเว็บที่ว่าเทรดบิทคอยน์ ว่ายากแล้วแต่การยืนยันตัวตนนั้นยากกว่าเนาะ ตอนนี้ก็ใช้เวลายืนยันตัวตนไปประมาณ เดือนนึงเนาะกว่าที่พนักงานจะโทรมาสอบถามข้อมูลแล้วก็ยืนยันตัวตนให้นะครับ ก็ผ่านแล้วเรียบร้อยเนาะ ตอนนี้ ผมได้ทำการซื้อเนาะผมว่าจะลงทุนกับตัวนี้สัก500ให้ดูครับ ผมได้ทำการซื้อดอทคอยครับไปในราคาเหรียญละ 6.903 เนาะ แล้วก็ซื้อไป500ครับ500 บาทไทยก็ได้มาประมาณ 72.35 เหรียญเนาะแต่ตอนนี้ราคาลงโอ้โหตรงนี้ผมรอดักตรงนี้ดีกว่า เนี่ยแล้วเราก็รอให้ราคาขึ้นมาประมาณนี้เนาะ ผมอยากขายสักประมาณราคา 7.47 ไม่รู้จะได้หรือเปล่าครับ โอเคนี่คือความหวังของเรานะคือราคานี้เลยนะครับ โอเคไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่า เรามาดูครับว่ามันมีเหรียญตัวไหนน่าสนใจบ้างเนาะ เหรียญอื่นที่ผมมีเนาะที่ผมถือผมก็ถือบิตคอยน์บ้างครับแล้วก็มีตัดขายไปด้วยเนาะ ตอนนั้นผมถือไว้ประมาณ 1.9 เนาะผมขายไป 0.005 ครับ ขายไปตอนที่มันราคา 1,111,000 เนาะ ว่าตอนที่ราคาสูงสุดคือ 1,115,000 ผมก็ขายได้นะ ตอนที่มัน 1,111,000 เนาะ ก็ได้มาเล็กน้อยครับกำไรมาเล็กน้อย เนี่ยก็ถือไว้นี่แหละแล้วก็เอาไปลงทุนกับดอทคอยให้ดูสัก500 บาทเนาะ ผมอัดตอนซื้อไม่ทันเนาะ ไม่ได้อัดไว้ครับ โอเคเรามาดูเนาะว่ามันจะขึ้นหรือว่าจะลงครับ ผมอยากให้มันขึ้นมาสักประมาณ 7.07 เนาะ ดูสิ ถ้าเราขายตอน 7.07 เราจะได้เท่าไหร่ได้กำไร10 บาท <laughs> อะไรครับเนี่ย แต่ตามจริงเนี่ยประมาณ 7.48 เนี่ยกำลังโอเคเลยนะ 7.48 เนี่ยกำลังโอเคเลย ไม่รู้ว่าจะขึ้นมาถึงหรือเปล่าครับอันนี้ผมก็จะถือคาดการณ์ว่าเราต้องถือยาวแล้วแหละตัวนี้ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆเนาะทั้งบิตคอยน์แล้วก็ ของด็อกคอยด้วยนะครับ ผมจะถือประมาณ2เหรียญนี่แหละไม่ถือไปเยอะกว่านี้หรอกมั้งต้องดูก่อนเนาะว่าเนี่ยเหลือทุนอยู่ประมาณว่าจะลงอีกสัก500 บาท ไปถือเหรียญอื่นมารอดูเนาะว่าจะได้ถือเหรียญอื่นไหม เหรียญนี้ก็น่าสนใจนะครับทุกคนดู บิตคอยน์ราคาลงมาตัวนี้มันน่าช้อนมากเลย ถ้าช้อนได้น่าจะโอเคเนาะแต่ว่ามันน่าจะหลุดแล้วหรือเปล่าเนี่ย ขอดูก่อนสิ มันหลุดแนวแล้วหรือเปล่า ตีแนวแบบบ้านๆเราเลยเนาะ เนี่ยมันหลุดแนวแล้วเนี่ย มันน่ากลัวนะแบบนี้ มันหลุดแนวแล้วครับ ขอลองดูดิ โอ้ยแต่ว่ามันยังมีแนวนี้อยู่ครับทุกคน นี่เราดูแนวนี้ถ้ามันลงมาถึงประมาณเนี้ยน่าจะช้อนได้เนาะ ราคาโซนนี้ครับสักประมาณ1,880,000นะ ประมาณนี้โซนนี้เลย1,83,000นะ น่าจะช้อนได้ครับ หรือไม่ก็รอราคามาถึงประมาณนี้เลยเนาะ1,50,000ครับ1 ล้านประมาณ1,50,000น่าจะช้อนได้เนาะ สำหรับคนที่รอช้อนก็รอประมาณนี้แหละแต่ผมขายได้กำไรไปแล้วเล็กน้อยเนาะผมก็เลยจะถือไว้ก่อนที่เหลือถือไว้ หรือว่าถ้าหลุดจริงๆนี่เลยครับ หลักนี่เลยถ้าหลุดจริงๆดู อันนี้มัน time frame 15 นาทีเดี๋ยวขอดู time frame สักประมาณ1 ชั่วโมง มา time frame 1 ชั่วโมงเนาะบิทคอยน์ แนวรับแนวนี้น่าสนใจนะครับ1,55,000เนี่ย ส่วนนี้เนาะ ถ้าหลุดจริงๆประมาณ 900,000 ก็เคยลงมาแล้วเนาะ โหหนักสุดคือ 900,000 ว่ะทุกคน 900,000 ก็ลงมาแล้ว แต่นี่เลยเราจะถือสักประมาณ ผมอยากขายสักประมาณ 11,000 เนาะ 1,150,000 ไม่รู้ว่าจะขึ้นมาถึงนี่หรือเปล่านะ ถ้าขึ้นมาถึงได้น่าจะโอเคมากเลย แต่มันมาติดนี่ครับติดดอยนี่เนาะ ติดโซนนี้นะครับติดโซนราคา1,110,000โซนราคานี้แล้วก็โดนทุบลงมาครับ ทุบยาวๆเลย มีช่วงหนึ่งที่มัน ดีดตัวขึ้นไปยาวเนาะ ครับแท่งนี้ดีดตัวขึ้นไปยาวเลยแล้วก็ทุบร่วงลงมาครับไม่รู้ว่าเจอข่าวอะไรหรือเปล่าเนาะบิทคอยน์ โอเคกลับมาเข้าเรื่องดีกว่าครับ มาดูที่ด็อกคอยเรา ตอนนี้ถ้าเราขายล่ะ 6.88 ดูสิขาดทุนประมาณ4 บาทนะ 6.88 เนี่ยมีคนรออยู่นะ แต่เราไม่ขายครับ เราจะถือไว้สักวันสองวันก่อนเนาะโอเคครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตประมาณนี้ก่อนเราถือไว้เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะมาอัปเดตให้เรื่อยๆเนาะว่ามันเป็นยังไงบ้างครับราคาบิทคอยน์แล้วก็ พวกสกุลเงินดิจิตอลต่างๆเนาะที่น่าสนใจนะครับโอเควันนี้ไปแล้วขอบคุณทุกคนมากบ๊ายบายขอบคุณครับ